จุมเรียบซัวซอกซับบายเจเตซึ่งเป็นคำทักทายของชาวกัมพูชาที่แปลว่าสวัสดีสบายดีไหมนั่นเองค่ะอาเซียนนิวส์นี้ก็ยังคงมีข่าวสารความเคลื่อนไหวในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนมาฝากกันเช่นเคยนะคะ ประเทศสมาชิกอาเซียนสิงคโปร์ได้รับความไว้วางใจจากองค์การตำรวจสากลให้เป็นฐานปฏิบัติการอีกแห่งหนึ่งขององค์การ องค์การตำรวจสากลหรือมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าองค์การตำรวจอาชญากรรมระหว่างประเทศได้เปิดศูนย์บัญชาการย่อยในสิงคโปร์เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเท่ากับเป็นการขยายเครือข่ายองค์การให้ครอบคลุมพื้นที่ต่างๆทั่วโลกซึ่งจะช่วยให้การปฏิบัติงานขององค์การนี้มีความสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นด้วยทั้งนี้ภารกิจหลักขององค์การก็คือการสนับสนุนและช่วยเหลือทุกองค์กรและหน่วยงานที่มีภารกิจในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมระหว่างประเทศโดยมีสำนักงานใหญ่อยู่ในกรุงเวียนนาเมืองหลวงของออสเตรียถือได้ว่าเป็นหน่วยงานใหญ่เป็นอันดับสองของโลกรองจากสหประชาชาติโดยมีสมาชิกทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกดำเนินการโดยใช้เงินสมทบประจำปีจากชาติสมาชิกรวมแล้วประมาณ สามสิบ ล้านยูโร ไปต่อกันที่ประเทศอินโดนีเซียนะคะมีพรรคการเมืองใหญ่ที่พยายามจะทำให้ประเทศเป็นเขตปลอดสุราและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด พรรค พี เค เอส ซึ่งเป็นพรรคการเมืองที่ยึดหลักมุสลิมเคร่งครัดของอินโดนีเซียกำลังร่วมมือกับพรรคการเมืองอื่นๆในการผลักดันร่างกฎหมายห้ามสุราและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดโดยเนื้อหาในร่างนั้นทางพรรคต้องการกำหนดให้สุราทุกชนิดและเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ผสมอยู่เกินกว่าร้อยละหนึ่งเป็นของผิดกฎหมายและต้องการห้ามการจำหน่ายสุราและของมึนเมาทุกชนิดในประเทศด้วยหากผู้ใดฝ่าฝืนไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตผู้จำหน่ายและผู้ดื่มจะมีความผิดที่อาจได้รับโทษจำคุกสูงสุดสองปี หากร่างกฎหมายนี้ได้รับการประกาศใช้ซึ่งต้องลงนามรับรองโดยประธานาธิบดีโจโกวิโดโดก็จะทำให้อินโดนีเซียเป็นประเทศปลอดสุราอย่างไรก็ตามยังมีบางฝ่ายที่ต้องการให้ร่างกฎหมายมีข้อยกเว้นให้จำหน่ายและดื่มได้ในพื้นที่เฉพาะอาทิโรงแรมและภัตตาคารหรูเพื่อให้นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศได้ดื่มสังสรรค์กันบ้างในระหว่างที่เดินทางมาท่องเที่ยวในอินโดนีเซีย มาเลเซียได้รับความสนใจจากธนาคารแห่งประเทศจีนที่เข้าไปเปิดสาขาในกรุงกัวลาลัมเปอร์เพื่อให้บริการชำระการค้าข้ามชาติด้วยเงินหยวน ธนาคารแห่งประเทศจีนหรือ Bank of China ได้ทำพิธีเปิดสาขาใหม่ในกรุงกัวลาลัมเปอร์เพื่อมุ่งให้บริการชำระการค้าข้ามชาติด้วยเงินหยวนโดยในพิธีเปิดมีนายกรัฐมนตรีนาจิบราซักเข้าร่วมด้วยซึ่งเขาได้กล่าวว่าเงินหยวนของจีนเป็นสกุลเงินชำระการค้าระหว่างประเทศที่นับวันจะเป็นที่ยอมรับจากทั่วโลกมากขึ้นดังนั้นการเปิดบริการชำระการค้าระหว่างประเทศด้วยเงินหยวนย่อมผลักดันความสัมพันธ์การค้ามาเลเซียจีนให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น นายราซักยังเห็นว่าจีนคือคู่ค้าใหญ่ของอาเซียน ซึ่งจะมีบทบาทมากขึ้น หลังจากที่อาเซียนได้รวมตัวเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในช่วงปลายปีนี้ และเขามองว่าหากการทำการค้าได้รับการชำระด้วยเงินหยวนโดยตรง ก็จะมีส่วนช่วยลดต้นทุนและเอื้อประโยชน์ต่อทั้งอาเซียนและจีนด้วย หมดเวลาของอาเซียนนิวส์ในวันนี้แล้วนะคะ ต้องกล่าวคำว่าขจุบคะเนียใหม่ที่แปลว่าแล้วกลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ดิฉันอภิรมย์ ปีเตอร์สันต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ